สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ต้นไม้พามารับพลังงานธรรมชาติ วันนี้อากาศดีมากนะคะ เห็นไหม แมกไม้สายธารสายลมแล้วก็แสงแดด แล้วก็มาเจอพี่ต้นไม้นะคะ พี่ต้นไม้จะมาพูดหัวข้อ ความรู้สึกหรืออารมณ์นะคะ หัวข้อนี้ก็จะเป็นชื่อว่าวันนี้คุณรู้สึกอย่างไร พี่ต้นไม้จะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ ทุกๆ ครั้งที่พี่ต้นไม้ออกไปร้องเพลงนะคะ เพราะว่าพี่ต้นไม้ชอบรีแลกซ์หลังจากเลิกงานกับการร้องเพลงนะคะ แล้วก็เวลาพี่ร้องพี่ต้นไม้ร้องเพลงเนี่ยก็มีทั้งคอมเมนต์ชื่นชม และก็คอมเมนต์ไม่ดีนะคะ แต่คอมเมนต์ไม่ดีมันก็มีไม่เยอะนะคะ ทุกๆ ครั้งที่พี่ต้นไม้เจอคอมเมนต์ลบๆ อย่างเช่น ร้องเพลงผิดคีย์ หยุดร้องอะไรมาบอกเรา คือจริงๆแล้วนะคะ ความรู้สึก อืม มันก็แป๊บเข้ามาหัวใจของคนที่ร้องเพลง ความรู้สึกเกิดได้กับทุกๆคน แล้วทีนี้เรื่องนี้เรื่องความรู้สึกหรืออะไรก็ตามนะคะ บนโลกใบนี้ มันก็คือพลังงาน เอ่อ เนี่ย พลังงานแห่งธรรมชาติ พลังงานแสงแดด อืม แล้วก็พลังงานของสิ่งที่อยู่ภายในของเรา เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกี่ยวโยงกัน เพราะตัวเรานั้นก็คือพลังงานแล้วก็เป็นธรรมชาติ ทุกๆคนเป็นธรรมชาตินะคะ และอารมณ์มันก็เป็นพลังงาน อืม ทุกๆครั้งที่เราโดนคนมากระทบจิตใจเนี่ย เราเห็นไหมเวลาเราโกรธเนี่ย เนี่ยมือจะสั่นแล้วก็หัวใจจะเต้นแรง หัวใจจะเต้นแรงนะ แล้วก็ให้เราสังเกตดูอีกอย่างนะ มันจะเวลาเวลาคนว่าพี่ต้นไม้พี่ต้นไม้ก็ปี๊ดขึ้นเหมือนกันนะ เพราะว่าพี่ต้นไม้ก็เป็นคนเป็นมนุษย์อ่ะ อืม มันก็ควบคุมไม่ได้ แต่เราสามารถควบคุมได้ แต่เราก็ต้องปฏิบัตินะคะ อีกอย่างให้เราสังเกตดูนะคะ เวลาเราเดินออกกำลังกายหรือเวลาพี่ต้นไม้ไปว่ายน้ำอย่างเงี้ย เวลาพี่ต้นไม้ว่ายน้ำเหนื่อยใช่ไหม ถ้าเราเหนื่อยเราก็จะหายใจแรงๆ ถ้าเหนื่อยก็จะหายใจแรงๆนะคะ อืม ถ้าเราไม่เหนื่อย เราก็จะหายใจช้าๆ อืม เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือพลังงาน และสิ่งที่สำคัญพลังงานในตัวเรานั่นก็คือพลังงานคำพูด ความคิด การกระทำ และก็การส่งอะไรออกไปบนโลกใบนี้นะคะ มันก็จะส่งผล กลับมาหาเราทุกๆครั้งที่เราส่งคำพูดดีๆ หรือ เอ่อ คอมเมนต์สิ่งดีๆ ออกไปบนโลกใบนี้ หรือออกไปบนโลก เอ่อ โซเชียล เราก็จะได้สิ่งดีกลับมา แต่พี่ต้นไม้ไม่ได้หมายความว่า เอ่อ ไม่ให้เรา โอเค เอา เอา อ้อม อ้อมมาถึงความคิดก่อนนะ พี่ พี่ต้นไม้ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ให้เราคิดลบ หรือคิดไม่ดีหรือโกรธ ทุกๆคนมีความโกรธนะคะ ทุกๆคนมีความโกรธ แต่เราจะ เอ่อ ฝึกไม่ให้เราโกรธได้อย่างไร อืม พี่ต้นไม้ก็จะแนะนำนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วตัวพี่ต้นไม้เองนะจะเป็นคนขี้โมโห แล้วก็โกรธง่าย อืม โกรธง่ายมาก อืม โกรธง่าย โกรธง่ายมาก แล้วก็โกรธง่าย แล้วก็หายเร็ว แล้วเป็นคนขี้น้อยใจ อย่างเช่น เวลา เอ่อ แชทเนี่ย เขาไม่อ่านแชทพี่ต้นไม้ พี่ต้นไม้ก็งอนนะ เออ เพราะว่าพี่ต้นไม้เป็นคนโกรธง่าย สิ่งที่เราจะทำได้นั้นก็คือ เราเคยได้ยินไหมคะว่า เอ่อ คนที่เขาเป็นผู้นำด้าน ผู้นำศาสนาหรือพระอะไรเนี่ย เขาได้พูดไว้ว่า
Straße überquert.
ให้เรา
So wie jetzt.
มี สติ
Doch, doch. Aber wir sind auf der Hauptstraße.
อยู่ตลอดเวลา อืม การมีสติคืออะไร อันนี้ไม่ได้มาสอนนะคะ มาเล่าสู่ฟัง การมีสติก็คือการอยู่กับปัจจุบัน ใช่ บางคนอาจจะไม่เข้าใจ ฉันก็อยู่กับปัจจุบันเนี่ย เออ ก็ปัจจุบันของคุณน่ะ ทุกๆครั้งที่มีอะไรเข้ามากระทบ โมโหทุกครั้งแล้วก็ตอบกลับแล้วก็ด่ากลับ นี่คือตัวพี่ต้นไม้นะ พี่ต้นไม้เล่าให้เพื่อนๆฟัง และสิ่งที่เราจะแก้ได้นั้นก็คือทำอย่างไรเราถึงจะให้พลังงานในตัวเราดี หรือ เอ่อ มีความรู้สึกดีๆ มีความคิดที่ดีๆ มีคำพูดที่ดีๆ แล้วก็คิดแต่สิ่งดีๆกับคนอื่น คือสิ่งที่ทำได้นั้นก็คือ ทุกๆครั้งที่เราโมโหให้เรารู้ตัวว่าเรากำลังโมโห อืม ก็คือให้เรารู้ตัวแค่นั้น ก็คือรู้ตัวว่าเรากำลังโมโห ก็คือการรู้ตัวนั่นแหละ ก็คือการอยู่กับปัจจุบัน รู้ตัวว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไร เรารู้สึกอย่างไร อย่างเช่น ตอนนี้พี่ต้นไม้อยู่กับธรรมชาติใช่ไหม พี่รู้ต้นไม้รู้สึก ปลอดโปร่งโล่งสบายแล้วก็ อากาศบริสุทธิ์รับพลังงานบริสุทธิ์ตอนนี้มีความสุขมากเลย ไม่ได้คิดอะไรเลย อืม ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่มีพลังงานดีๆตัวเราในตัวเรานะคะ สิ่งที่เราจะทำได้นั้นก็คือให้เราฝึกอยู่กับปัจจุบันหรือการฝึกสมาธิวันละนิดละหน่อยก็ได้นะคะ หรือว่า ถ้าเรามีเวลาว่างหลังจากการเลิกงานอย่างเงี้ยเราก็ไป ออกกำลังกาย หรือเดิน ให้มัน ได้รับเขาเรียกอะไรอะพลังงานดีๆไปตรงที่เงียบๆนะถ้าเรามีอะไรที่วุ่นวายในสมองมากที่ทำงานหรือไม่ว่าที่บ้านหรือถ้าใครเอ่อ อยู่บนโลกโซเชียลมากดูเสพ ข่าวนู่นข่าวนี่เสพมากมายแล้วก็ทำให้เราคิดมากเราสามารถไปออกไปเดินเล่นหรือไปออกออกกำลังกายได้นะคะตอนนี้นะ เพื่อนไม้ก็ เริ่ม ปรับพลังงานในตัวเองก็คือเพื่อนไม้หลังเลิกงานพี่ต้นไม้ก็ไปออกกำลังกายแล้วก็ ชอบไปตรงที่คนไม่เยอะเออส่วนมากพี่ต้นไม้จะชอบอยู่คนเดียวนะคะสรุปแล้ว บนโลกใบนี้นะคะบนโลกใบนี้ ทุกอย่างคือพลังงานตัวเราก็คือพลังงานข้างในของเราก็คือพลังงานแล้วก็ คำพูดความคิด การกระทำทุกอย่างเป็นพลังงานหมดเขาจะบอกว่าเนาะหรือว่าคำคำนี้บอกว่าเราทำอะไรเราก็ได้รับสิ่งนั้นก็สรุปแล้วหัวข้อนี้ก็ก็คือ เอ่อ ถ้าเราอยากจะมีพลังงานที่ดีให้เราเริ่ม ปรับ นิสัยของเราวันละเล็กละน้อยก็คือการฝึกอยู่เงียบๆคนเดียวหรือ การนั่งสมาธิหรือการ เดินออกกำลังกายหรือการ ฝึกลมหายหายใจก็ได้นะคะโอเคก่อนจากวันนี้นะคะถ้าทุกครั้งถ้าเรารู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่ ให้เรา หายใจเข้า ลึกๆแล้วก็ปล่อยออก แล้วเราจะรู้สึกโล่งโปร่งสบายพี่ต้นไม้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ